ตอนนี้นะคะพี่ซาร่าก็อยู่ปากซอย 5 กลางตำบลนิคมกระเสียวนะคะอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนี่เองค่ะ วันนี้ก็จะพาไปดูที่เด็ดๆนะคะ ที่ตรงนี้ถ้าไม่เด็ดจริง พี่ซาร่าไม่พาไปดูแน่นอน ที่แปลงนี้นะคะก็มีแค่ 8 ไร่ แล้วก็มีทั้งหมดแค่ 5 แปลงเท่านั้นนะคะ ก็เข้าไปในซอยนี้เลยค่ะ เป็นโครงการที่ 10 นะคะ ของเฮียหนุ่มคนเดิม เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า แล้วก็ภาพเด็ดนะคะ จะอยู่ท้ายคลิปอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะจ๊ะ ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่ โปรดรับรู้เธอยังอยู่ในใจ วันนี้ก็ เราอยู่กันตรงซอย 5 กลางนะคะ วันนี้พี่ซาร่าก็นัดผู้ชายรูปหล่อ ใจดีแล้วก็สปอร์ตมาก รู้สึกมีความสุขสำหรับการนัดผู้ชายครั้งนี้ ถนนกว้างขวางนะคะ เฮียหนุ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมา
เจ้าเดิมผู้ชายคนเดิมก็ผิดหวังนิดนึง
เจอ มาไม่เจอกันเป็นเดือนเลย มาวันนี้เรามานี่โครงการ10เป็นทางการนะ
เป็นทางการ
เป็นทางการมีรีวิวไปบ้างแต่เป็นแบบออเดิร์ฟ
แต่ว่าจะขายหมดแล้ว ขายจะหมดแล้ว
<laughs> เหลืออยู่8ไร่จาก17ไร่
ฮะ
เหลืออยู่8ไร่จาก17ไร่
อ๋อ
แค่ออเดิร์ฟไปนั่นแหละ
ก็คือขายจะหมดแล้ว
ขายไปปรับไปอันนี้ปรับเสร็จแล้ว
ขายไปปรับไป ถ้าท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะคะ ไม่รีบนะคะ พี่ลาลาไม่บอกเลยว่าไม่ทัน เพราะนี่ขนาดยังไม่เปิดโครงการ
เป็นทางการ
เหลือแค่ 8 ไร่
8 ไร่8ไร่ก็แบ่งเป็นเหลืออยู่ 5แปลง
กี่แปลง เหลือแค่ 5 แปลง
แปลง 2ไร่1แปลง1ไร่2งาน4แปลง
ถ้าคนที่ดูอยู่นะคะ ยังคิดไม่ออกว่าจะทำธุรกิจอะไร ก็ซื้อที่ไว้ก่อน เพราะว่าที่ตรงนี้วิวเขา 360 องศาเลย สวยมากๆ รีบซื้อที่ไว้ก่อนแล้วก็ค่อยคิดว่าจะทำอะไรเดี๋ยวหนุ่มพาไปดูข้างในหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ใช่ มาอันเนี้ย ได้อันนี้แปลงแรกแปลงเนี้ย2ไร่
2 ไร่
2 ไร่เนี่ยแปลงเนี้ยเราจะขุดบ่อไว้
ที่เราจะไปสุดตรงโน้นนะคะ
ให้ นู่นเลย
ที่เคลียร์ที่ไว้แล้ว
ใช่หน้าลึกเนี่ย72เมตร
ถนนด้านหน้าถนนด้านหน้าตรงนี้ก็คือเป็นทางสาธารณะ
ถนนด้านหน้าเนี่ยถนนยันนี่ สาธารณะหมดเลยสาธารณะหมดเลย
ซอย 5 กลาง
ห้ากลางใช่กว้าง
ด้านในก็เป็นสาธารณะแล้ว
แล้ว สาธารณะอยู่ข้างในเนี่ย
กี่เมตร
โอ้โหข้างในเนี่ยละ8เมตรเหมือนเดิม
โอ้โห ถนน 8 เมตรนะคะ
ถนน 8 เมตรเดินยาว 340-50เมตร
เป็นที่โครงการที่ถนนกว้างมาก
ใช่ใช่
อลังการมาก
เอาถนนใหญ่ไว้ก่อน
เสียที่ได้แต่ไม่ยอมเสียหน้าเหมือนเดิม
เสียหน้าใช่ใช่ใช่คือแปลงเนี้ยแปลงแรกเนี่ย2ไร่เนี่ยมันต้อง2ไร่เพราะว่าที่มันเนี่ย มันกว้างแล้วมันติดถนน2ด้าน
หน้ากว้างเท่าไหร่คะแต่ละแปลง
2 ไร่ถ้า2ไร่หน้ากว้างก็อยู่ประมาณสัก50เมตรได้
กว้างนะ
แต่ลึก72เมตรนะ
แปลงแรกนี่ติดถนน2ด้านเลย
2ด้านใช่แล้วจะมีบ่อน้ำบ่อหนึ่ง
มีบ่อน้ำให้ด้วย
ไว้ข้างหน้านี่ เดี๋ยวขุดบ่อแต่ยังไม่ได้ขุด
เป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ไหม
ก็
แล้วแต่
เอาไปเราจะขุดแบบว่ายน้ำหรือว่าจะนั่งว่ายอย่างเดียวว่ายแบบว่ายน้ำหรือนั่งว่ายต้อง
<laughs> นั่งไหว้ <laughs> นั่งไหว้
ถ้านั่งว่ายก็บ่อเล็กถ้าว่ายน้ำบ่อใหญ่ใช่ใช่
แล้วแต่เลย <laughs>
มันเนี่ย2 ไร่มันจะไม่มี มันจะเป็นที่เปล่า
เป็นที่เปล่านะคะตรงนี้
แต่ก่อนมันปลูกไผ่ไว้เรารื้อหมดเนี่ย ตอนนี้คือถ้าลูกค้ามาซื้อเนี่ย เราก็จะมีผลไม้ลงให้พวกเงาะลำไย
ลงให้ฟรีเลย
มะยงชิดลงให้ฟรีอย่างละ5 ต้น6 ต้นแล้วแต่ลูกค้าต้องการ
อยากได้อะไรก็บอกมา request ได้
อยากได้อะไรบอกเลยเราลงให้แล้วก็มีคนดูแล ถ้ายังไม่มาอยู่รถน้ำยังไม่ปลูกบ้านเนี่ย
ดูแลให้อีก
ให้เด็กมีคนดูแลเพราะเรามีคนดูแล
ดีกว่าผัวนะเนี่ย
พอเนี่ย <laughs> อันนี้ 2 ไร่เนี่ยมันจะมีส้มโอป่าปลาย
ถ้าคนไหน ที่แบบว่า ไม่มีผัวนะมาซื้อได้นะ
<laughs>
อันเนี้ยคุยกับแม่ซื้อ
เฮ้ยไปซื้อ ถนนก็เนี่ยรอหินรอเดี๋ยวรอรถ10 ล้อวิ่งหมดอะไรหมดไม่ได้ทำแล้วแล้วก็ถึงหินคุกมาลงมาทำ
ก็บดเป็นหินคลุกให้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกแปลงที่แปลงอันนี้จะมีส้มโอป่าปลายแปลงเนี้ย
แล้วก็ตรงนี้จะติดโซลาร์เซลล์ให้อีกไหม
เหมือนเดิมทุกอย่างมีครบหมดครับ
ครบวงจร
วงจรหมดครับน้ำปลาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์
อันนี้ก็เริ่มแปลงที่2นะคะ
2 ก็ไร่2 งานไร่ 2งานเนี่ยน่าจะกว้าง33
ตอนนี้ก็มีปักไว้
เมตร ลึก 72จะมีส้มโอป่าปลายแล้วเอาต้นอื่นผสมมาได้มะม่วงเมืองก็มาปลูกให้ได้
กว้าง33 เมตรลึก 72 ก็แปลงที่ดินก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ที่เรื่องมันผ้าไร่2 งานเนี่ย ลึก77กว้าง33
ลึก77กว้าง 33
เนี่ยต้นโบเนี่ยนี่เราตัดให้มัน คือเรียกว่าแต่งสาวอะต้นโบอะต้นโบออกทั้งปีนะเนี่ยตัดแล้วยังมีลูกอยู่เลยเนี่ย
ยังมีลูกอยู่
ร่วงเต็มเลย
ไปดูไหม
มา
เราเดินไปดูกัน
นี่แปลงที่2ไร่2 งาน
1 ไร่ 2 งาน
ใช่ก็จะมีต้นส้มโออยู่ไม่กี่ต้นหรอกเพราะเรารื้อไว้เพราะแต่ก่อนเป็นไผ่ข้างล่างตรงนี้
แต่ว่าถ้าให้ปลูกอะไรเพิ่มก็
ดินดี โอ้ดินดีดินดี
ปลูกได้ไหมแต่ว่าดินสวยนะดินดำมาก
ปลูกได้นะครับได้ ดินสวย พูดลงไปเนี่ยแดงเกินเลย ปลูกอะไรได้หมดนะครับปลูกอะไรหมด อันนี้มีต้นส้มโอ
โอ้ ดกมากเลยอ่ะ
โอ้โดกกินไม่ทันนะ ร่วงเต็มหมดอะ
อันนี้น่าจะโดนรถเกี่ยว
เนี่ย
ร่วงลงมา
ลูกยังไม่ใหญ่ยังไม่แก่ ต้นไม่ต่ำกว่า10 กว่าลูกอะต้นนึงอะเนี่ยดูดิ
เยอะมากดกนะคะดก
นี่เราแต่งสาวไง แต่งสาว
แต่งสาวคืออะไรอ่ะ
หมายว่าให้มันเตี้ยเดี๋ยวมันแตกใหม่
อ๋อนึกว่า
พอให้ปุ๋ยให้น้ำปุ๋ยมันก็ออกดอกมันก็ออกใหม่มันออกทั้งปีทั้งโมทั้งปีทั้งโมมันไม่ได้ออกว่าฤดูร้อนหนาวฝนไม่ใช่
อร่อยด้วยนะ
เก็บไม่กินไม่ทันอ่ะ
ส้มโอแปลงนี้พี่สาระเคยกินแล้วนะคะอร่อยหวาน
ใช่ เนี่ย
หวานเจี๊ยบเลยเป็นพันธุ์อะไรสีขาว
ลูกจะใหญ่กว่านี้นี่ยังเล็ก มีพันธุ์ไอ้ทองอะไรทองดีขาวแล้วอะไรอ่ะมี2 สายพันธุ์อ่ะ แต่ข้างหลังก็จะเป็นวิวเขา
ข้างหลังเป็นวิวเขา
ข้างหลังเป็นวิว มีแปลงที่2
อันนี้แปลงที่2นะคะ
ไร่2 งาน ถ้าแปลงที่3ก็จะมีเยอะขึ้น
เป็นส้มโอเยอะขึ้น
เยอะขึ้นแปลงที่3เยอะขึ้นแต่เนี้ยเยอะปุ๊บเนี่ยคือคนมาซื้อเนี่ยเรายังไม่รื้อออกเพราะว่าเพื่อคนซื้อเขาชอบไม่ต้องรื้อนะพี่อะไรเงี้ย
แล้ว เผื่อชอบ แต่ถ้าไม่ชอบล่ะ
ถ้าไม่ชอบก็เอาออกแล้วปลูกที่อื่นแซมเอาได้เราพูดให้อยู่แล้ว
ขุดให้เลย
คือบางคนก็ชอบเฮ้ยมีต้นไม้เขายังไม่มาอยู่เอาส้มโอไว้พี่ไม่ต้องถอนวันไหนมาอยู่ค่อยเอาขึ้น
แต่มีต้นไม้ก็ดีนะหญ้าไม่ค่อยรกด้วย
อะไรเงี้ย ใช่ใช่
ถ้าไม่ได้มาอยู่นะคะถ้าไม่ได้มาอยู่
คือแปลงที่2 3 4เนี่ย มาถึง5เนี่ยส้มโอจะมี ทุกแปลงแต่ถ้าแปลงที่4 5จะมีมะม่วงด้วย 4 5
อันนี้น่าจะเป็นแปลงที่3แล้ว
นี่แปลงที่3ใช่
แปลงที่3 แปลงที่ 3ก็จะมี
นี่แปลงที่ 3 จะเยอะเป็นแถวเลยไหมล่ะ
ส้มโอเยอะขึ้น
เยอะขึ้นมะม่วงนิดหน่อยข้างหลังจะโล่ง
แปลงที่3นี้กี่ไร่คะ
ไร่2งานเหมือนกัน
ไร่2งานเหมือนกัน
ใช่ไร่2งานเหมือนกัน
เปิดอยู่เท่าไหร่ตอนนี้
เปิดอยู่ ต่อไร่2อ่ะก็ขาดตอนนี้ไร่ละ320,000
ไร่นึงมี 320,000
ไร่ 2งานก็ 480,000
400,000หน่อยๆแถวนี้ตอนแรกเห็นเขาขายกัน
โอ้ตัง
2งาน300,000
300,000ที่เราไร่ละ320,000
<laughs> เนี่ยได้อะไรเนี่ย
ฮะ อย่าไปเอาเยอะแยะโอ้ตายไปก็ไปไม่ได้หรอก
ได้แล้วเหรอ
เอาแบบทำแล้วมีความสุขพอแล้ว ลูกค้าจะได้ที่ที่ไม่แพง
ทำเอาหน้านะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจ
ถามว่าราคานี่ถามว่าในย่านนี้ไม่มีหรอกครับมีผมนี่แหละทำ
แล้ว
แล้วมีต้นไม้
ต่อได้อีกไหมถามจริง
ก็มาคุยกันก่อนต้องมาคุยกันหน้าแปลง
ถ้าใครชอบเฮียก็ลดอีกนะ
ถ้าจำนวนไร่เยอะก็ได้ลดได้เอาเถอะพี่ไม่เอาหรอกไร่2งานน้อยเอา4ไร่อย่างเงี้ยเอาจัดมา
อ่ะทิ้งเบอร์เลยไหม
ทิ้งฮะเอาเลยทิ้งเบอร์ละ0954505233นี่โทร
ทิ้งเบอร์เลยไหม อ่อยเหรอ
นะ
อ่อยเหรอ
พอยไปเลยแล้วละเพื่อโทรกิ้งก้างมา
<laughs> อยู่ดีๆแจกเบอร์แหละ
นี่มะม่วงนะมะม่วงนะต้นไม้เบอร์4นะ ลูกใหญ่ ต้นไม้เบอร์4นี่สมโมวันนี้ต้นนี้โอ้โหตก20ลูกเนี่ย
เยอะเยอะมากดกมากๆดกมาก
นี่แปลงที่3
ๆอันนี้แปลงที่3นะคะ เรากำลังอยู่กันแปลงที่3
นี่แปลงที่4แล้วอันนี้แปลง4
แปลง4เหรอ
แปลง4แล้ว
ใช่ใช่ดูหลักจากหลักเขตตรงโน้น
แปลง4 ก็ไร่2 งานมันจะมีมะม่วงด้วยมะม่วงน้ำดอกไม้ด้วย
จุดเด่นของแปลงนี้นะคะก็คือที่มันจะไล่ระดับนะเฮียนะ
ระดับเราจะเห็นเขาหมด
ไล่ระดับ แล้วก็วิวเขามันจะชัดมาก
เป็นวิวเขาหมด ชัดมาก
ถ้าเกิดว่าสร้างบ้านนะคะ
ลมเย็น
ถ้าไอเดียพี่ซาร่าจะไปสร้างบ้านไว้ท้ายที่ มันจะดูแบบสวยมาก
หรือไม่ก็รื้อนี่ออกลากไว้ตรงเนินตรงนี้ก็ได้
สร้างบ้านตรงนี้เหรอ
เห็นทิศเหนือหันหน้าทิศเหนือ
อ๋อติดถนนโครงการเป็นทิศเหนือนะคะด้านหลังก็จะเป็นทิศใต้ที่นี่ลมดีมาก
นะทิศเหนือทิศถนน ทิศใต้จะมีภูเขา ข้างหลังทิศใต้ก็เป็นภูเขาเป็นกำแพงอ่ะ อยู่ข้างหลังอ่ะ
ด้านหลังเป็นภูเขานะคะ
กำแพง
ติดภูเขาเลยถ้าขับรถไปเนี่ยก็คือ
สุด
ขึ้นเขาเลยขับขึ้นเขาได้ไหม
ภูเขาขึ้นเขาเลย ก็ประมาณนักจากนี้ไปก็ประมาณสักกิโลมั้งที่เราเห็นเนี่ย
ก็คือติดเขาเลย
เราดูใกล้นะแต่ว่าระยะทางลาดมันก็จะไกลหน่อย ข้างหลังเหมือนติดเขาอะ
วิ่งออกกำลังกายได้เลย
ง่ายๆ คือที่แปลงนี้มันเขาล้อมรอบไง เขาล้อมรอบ
เป็นภูเขาเลยเหมือนมันจะติดเขาจริงๆ
ที่มัน slope ขึ้นไง แปลง5นี้มีแปลง5แต่แปลง5ข้างหน้าเนี้ย
อันนี้คือแปลง5ก็จะเป็นมะม่วง
ม่วงส้มโอใช่
แซมกับส้มโอ
แปลงส้มโอ
ก็ที่แต่ละแปลงก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทุกแปลงนะคะ
ดินดี ใช่ใช่ใช่
ที่สวยดินก็สวย
ตอนนี้เหลืออยู่แค่8 ไร่4 ล็อก5 ล็อกหรือใครจะซื้อ3
5 ล็อก
ไร่2 ไร่ยาว4 ไร่ก็ได้หรือยก8
ได้หมด
ไร่ก็ได้มาคุยกันถ้าชอบมีสวนแล้วไม่ต้องมานั่งปลูกอ่ะ
อือฮึ
พูดง่ายๆไม่ต้องมาปลูกมีสวนพร้อมเก็บผลผลิตได้ไม่ต้องมานั่งปลูกมาสร้างบ้านอย่างเดียว
ยกน็อกดาวน์มาวาง
เนี่ยลมพัดเย็นนี่เรากี่โมงเนี่ย10 โมง
ใช่ใช่อันนี้ลมเย็นมากอ่ะดูผมดูผม
เนี่ยเรา10 โมง
ดูผมว่าลมดีจริงๆเห็นหรือเปล่า
เห็นหมดละเขา
<laughs>
จะปลูกทุเรียนปลูกอะไรได้หมดนะครับเพราะดินมันดีดินนี่เนี่ยที่ผมถามเจ้าของบ้านนะเจ้าของพื้นที่นะข้างล่างมันเหมือนโป่งอะออกซิเจนมันลงอะ ลงไปถึงอะ
อืม ใช่
เวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันไม่ใช่ละน้ำมันซึมลงดิน มันซึมไวเพราะนั้นไม่ต้องกลัวมีน้ำหลากไม่มีที่นี่ไม่มีน้ำหลาก
เจ้าของเดิมที่พี่ซาร่าเคยคุยเขาน่าจะปลูกไอ้พวกมะละกอด้วยนะ
แล้วก็ทำสวนมะกองมน
ทำสวนมะละกออะไรอย่างนี้แต่ว่าก็สถานการณ์โควิดนั่นแหละ
โควิดด้วยอะไรด้วย
เด็กกลับบ้านหมด
คนงานไม่มีทำไม่ไหว
แล้วก็ทำไม่ไหวนะคะ เพราะว่าใช้แรงงานคนบ้านเราก็ยากอยู่นะหายาก
เรื่องงานคน ใช่ใช่ นะยืนลมพัดเย็น
ลมเย็นมากค่ะ
ก็รีบมาจับจองมันเหลืออยู่8 ไร่
5 ล็อกเท่านั้น5แปลง
5 แปลง เพราะจริงๆมันทำไป8 แปลงไปแล้ว3 แปลง
ขายถูกด้วย
3 แปลงเนี่ยไป9 ไร่พี่ก็ลองคิดดู3 แปลงอะคนเขามาเอาที่3 ไร่4 ไร่อะ
อืม
พวกเขาเห็นวิวแล้วเขาชอบโอ้โห
แค่ปรับแบบว่ายังไม่เสร็จก็ไปแล้ว
สูงกว่าน้ำทะเลอันที่เรายืนตรงเนี้ยอันที่ยืนเนี่ยประมาณ180 เมตร
ยังไงน้ำไม่ท่วมแน่นอน
โอ้โห
ลดปัญหาน้ำท่วม
ลดปัญหาน้ำท่วมลดปัญหาความแออัดบ้านคนมีเป็นจุดๆไม่มี
ดินสไลด์ ไม่มีแน่นอนเพราะว่ามันไม่ได้อยู่แบบว่า
ตีนเขาที่เขา
เนินตีนเขาอะไรอย่างนี้
หรือป่าหรืออะไรนี่มันป่าสมบูรณ์ที่นี่มันป่าสมบูรณ์เขตติดต่อทางใต้กับเมืองกาญทางเหนือก็ทางอุทัยบ้านไร่
อืม อีกหน่อยที่นี่ก็น่าจะเป็นที่เที่ยว
แหล่ง ที่เที่ยวและแหล่งชุมชน
น่าจะเป็นแหล่งเลยเพราะว่าที่นี่ใกล้ที่ท่องเที่ยวหลายที่เลย
คนพักผ่อน ใช่ นี่มาจับจองราคานี้มันไม่ค่อยมีหรอก3 ดอกเนี่ยไร่ละ 3,200ก็มีอ่างเก็บน้ำ
ใกล้ใกล้ที่เที่ยวอะไรบ้างนะคะที่นี่
ท่าเรือหรือจะไปนอนกลางเต็นท์เปลี่ยนบรรยากาศก็ไอ้ตะเพินขี้ปางอุ๋ง
อ่า ใกล้ๆ
หรือจะไปนอนรีสอร์ทในด่านช้างอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีหรือจะไปเที่ยวพุเตยก็ขับรถไปขึ้นเขา
ขึ้นเขา ก็สวยนะคะ
หรือจะไปบ้านไว้ไปนอนพักผ่อน ทำอะไรกินซื้อของอาหารมาทำกิน
อืม แต่ว่าถ้าซื้อทิ้งไว้แล้วก็มากางเต็นท์ก็บรรยากาศดีนะคะไฟฟ้าถึงแล้ว
ถึงฟ้าถึงแล้วอินเทอร์เน็ตถึงแล้วไม่ต้องกลัว
มีอินเทอร์เน็ตด้วยเหรอ
สิ่งที่สำคัญ มี คุณจะเดิน 3BB มาก็ได้
โอ้โห อ่า
มี 3BB ด้วย
สุดยอด
ทีเนี้ยหรือว่าใช้มือถือก็ AIS ชัดที่สุด
AIS นะคะ
สัญญาณอยู่ที่ไหนมีเน็ตอยู่ได้แล้ว
ใช่
มีทุกอย่างแล้ว
ยิ่งสำหรับคนที่ขายของออนไลน์นะ
ถูกครบ ใช่ใช่ใช่
ขายที่ไหนก็ได้
ก็ของรายหนึ่งไม่ต้องตุนของขอให้มีเน็ตนั่นแหละ
แล้วแปลงข้างๆไอ้ด้านหลังมันติดอะไรคะ
ติดต่อลูกค้า ก็
ตรงนี้
หลังก็เป็นแปลงคนอื่นเขา
เป็นแปลงคนอื่นเขา
ใช่ที่มันจะ slope ลง
เดี๋ยวพี่ซาร่าพาไปดูด้านหลัง
เงินเขาลูกหนึ่ง
พาไปดูซะหน่อย อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่
แปลงที่สี่ไอ้แปลงที่ห้า
4 แปลงที่
แปลงที่ห้า
แปลงที่5แล้วนะคะที่เรายืนอยู่1ไร่2งานเหมือนกันก็เท่ากับแปลงนี้มี2ไร่แปลงหนึ่ง
1ไร่2 งานเหมือนกัน แบ่งหนึ่งไร่2 งานสี่
แล้วก็ไร่2 งาน4แปลง
หรือลูกค้าบอกว่าเอา3ไร่4ไร่ก็ได้
คุยกันได้นะคะ
คุยกันได้
หรือว่าจะให้ปลูกอะไรเพิ่มเติมก็คือได้เลย
คุยกันได้ต้องการอะไรต้องการเรานี้ออกไม่เอานะเอาต้นโมไว้3-4ต้นเอาม่วงไว้ 3-4 ต้นเราออกให้หน่อยนี่มีพริกด้วย
นี่ดูพริกดูพริก พริก
ปลูกไว้
ดกนะคะดกมาก
เนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นเข่าแล้วเข่าหมดเลย
แล้วก็ต้นใหญ่ด้วย
เขาไม่ต้องกลัวน้ำท่วมไม่ต้องกลัวอะไรน้ำมันไหลได้หมดเพราะที่มันดินมันดี
อันนี้ก็คือต้นมะม่วง
มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงที่นี่เน้นมะม่วงกับส้มโอ แต่อย่างอื่นเรามาปลูกเพิ่มได้ไม่ต้องกลัว
อันนี้เขาน่าจะแต่งพุ่มไว้นะคะ
นะเขาแตกไม่แตกไม่เขาตัดไว้แล้วมันแตกไม่ได้ออกดอกแล้วเนี่ย
เพราะว่าจะได้ไม่สูงมาก
นี่ออกดอกแล้ว เริ่มออกดอกแล้วออกดอกแล้ว
อันนี้ด้านหลังอุ้ยเหมือนจะมีน้ำ
ที่ของแปลงอื่นมีบ่ออยู่
มีบ่อนะคะตรงนี้
เนี่ยเวลาตกน้ำก็ไหลลงไปบ่อเขาเพราะที่เราสูงกว่าเขา
อือฮึ
ที่เราสูงกว่าข้างล่าง
แต่สูงกว่าเยอะมาก
สูงกว่า
มาดูว่าสูงกว่าเยอะขนาดไหน
ที่เราสูงกว่า
แล้วถ้าเราสร้างบ้านตรงนี้จะสวยมาก
คือตรงนี้มันเหมือนบนเขาลูกนึงอะพูดง่ายๆอะเขาลูกเล็กอะ
นี่แค่เคลียร์ตรงนี้ให้โล่งๆนะคะบรรยากาศจะสวยมากเลยอ่ะแปลงนี้แปลงที่ 5แบบว่าเราไม่ต้องเสียที่ขุดบ่อเองด้วย
โอ้ สวยมีสระน้ำข้างๆหลังบ้าน ใช้น้ำเขา
เราก็จะมีแบบบ้านริมน้ำ ตรงนี้เลยแค่เคลียร์ที่ตรงนี้นิดนึง
ใช่แม่ครูมาเคลียร์แค่นี้ก็โล่งหมดแล้ว
โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูถนนด้านหน้ากัน เราไปคุยกันด้านหน้าดีกว่า
อันนี้แปลงนี้เขาไปแล้วแปลงนี้เขาไปเขามาดูเอาไปเลย4 ไร่เขาบอกไม่ต้องตัดอะไรเลยไผ่เพยเอาไว้ต้นไม้เอาไว้ เขาไว้มานอน
แปลงนี้ก็ค่อนข้างสวยนะอยู่บนเนินเลย
เขามานอนเลยเสาร์อาทิตย์เขาเมื่อวานก็มา เขาซื้อแล้วเขาก็เอารถตู้มานอนรถตู้แบบนอนอ่ะ
เฮียมานอนกับเขาไหม
ไม่เอา
<laughs> ไม่ได้มาใช่ไหม
ไม่ได้มา
ก็จุดเด่นของเฮียหนุ่มนะก็คือการดูแลหลังการขายดูแลดีมาก
ครั้งเราให้ลูกค้ามาดูชอบใจคือเราจะไม่ปรับสุ่มสี่สุ่มห้าไง
พี่ซาร่าบอกแล้ว
คือถามว่าเราอยากเอาออกไหมเนี่ยอยากเอาออกนะให้มันโล่งสวยแต่เพียงว่าบางครั้งลูกค้าบางคนเขาชอบมีต้นไม้ไม่ต้องมาปลูกใหม่หรือเขาเสียดาย
กว่าจะปลูกกว่าจะต้นใหญ่มันก็
ต้นจะปลูก 5 ปี4 ปีอุ้ยโอ้โห ไป
สเน็ก
สเน็ก เนี่ยคือ ว่าจะปลูกเนี่ยถามว่า5 ปี 6 ปีไว้ได้อย่างเงี้ยถูกไหม
ใช้เวลานะ
เราก็เจ้าของที่มาอยากได้ตรงนี้อ่ะพี่เอาตรงนี้ออกตรงนี้ออกให้ผมนะ เอาออกให้
แค่ตอนให้ยังเหลือต้นเดิมๆอยู่
เนี่ยตัดเนี่ยออกดอกเนี่ยอย่าออกลูกเลยเนี่ย
แล้วต้นก็จะไม่สูงด้วยจะเก็บลูกง่าย
ไม่สูง ใช่ เรียกแต่งสาวแต่งสาว
แต่งสาวเหมือนรีแพร์ไหม
นี่ ที่แพ้เป็นสาวใช่ไหมแม่เข้าใจใช้คำศัพท์ เนี่ยดินมันดีดินมันซุย
ดินมันเป็นดินร่วนซุย
เป็นเรื่องซุย ปลูกอะไรขึ้น
ตอนนี้เราก็อยู่กันตรงถนนนะคะ
มันโป่งไม่แน่นไม่ใช่ดินเหนียว ถนนนะถนนได้8 เมตร
ถนนโครงการ
เดี๋ยวเราก็เนี่ยแหละเอารถทำถนนมาทำรถบดรถเกรดรถดันรถน้ำ
นี่เลย
จากนู่นมาเลย
ลองถ่ายลงไปข้างล่างก็ได้นะคะมันจะสวยมากๆวิวดีมาก เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู
ก็ใกล้โครงการ 8นั่นก็หมดแล้วโครงการ8ข้างล่างหมด
ด้านบน อย่างที่บอกนะคะแปลงนี้มีเหลือแค่5แปลงเท่านั้น
5แปลง 5แปลง8ไร่
อันนี้ก็คือหลักเขตของแปลงที่5นะคะ
สุด
ด้านหลังโน้นไปทางโน้นเลยที่ติดภูเขาฝั่งโน้นก็ขายไปหมดแล้ว
อีก 9ไร่ 3แปลง
ถ้าเกิดว่าใครสนใจนี้เบอร์อะไรนะคะเฮียหนุ่ม
095 450 5233
5233 นะคะ
รีบเดี๋ยวนี้
ID Line ก็เบอร์นี้เลย
เดินนี้เลย ID LINE
ก็ add ไลน์หรือว่าโทรมาคุยได้แต่ว่าถ้าโทรคุยนะคะได้ยินเสียงเนี่ยเสียงหวาน
อะไรมา เสียงหวาน
ลดอีก
เพราะอมน้ำตาลไว้
เสียงหวานลดอีก
ก็มาคุยหน้าแปลงราคามาคุยหน้าแปลงเลยถูกใจมาดูก่อนคืออยากคือถ้าสนใจเนี่ยอยากให้มาดูอย่าเพิ่งคุยราคา
มาดูก่อนมาดูก่อน ทำไมชอบให้มาดูก่อนนะ มีเทคนิคอะไรไหม
คนเรา ไม่คือคนเราจะซื้อของต้องเห็นของ
ว่าชอบไหมใช่ไหม
ถูกต้องเห็นแล้วอย่างที่เห็นในรูปไหมเฮ้ย
จกตาไหม
มันแต่งสีไหมมันเอายกภูเขามาในรูปปะวะ มันเอาต้นไม้ยกมาในรูปปะวะมาดูของจริงก่อนมันเหมือนในรูปที่เราเห็นไหมคือเราเห็นในรูปเราชอบแล้วอันเนี้ยชอบระดับหนึ่งความชอบความอยากมันได้แล้วแต่อีก
ใช่
100% เนี่ยมันชอบเลย 60อีก40 มาดูของจริง
ต้องมาดูจริงๆแล้วก็ค่อยตัดสินใจนะคะ
ทุนตัดสินใจเรื่องราคามาคุยกันหน้าแปลง
แล้วก็ จะได้มาดูเฮียหนุ่มด้วยว่าที่พี่ซาร่าอวยไปมันจริงๆไหม
จริงไหมใช่ใช่บางคนมันต้องเห็นตัวจริงกันต้องเห็นสถานที่
ว่าเขาดูแลจริงไหม
ซื้อของไม่ต้องเห็นของ
ค่ะ
ถูกไหมซื้อทุกอย่าง
ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าหนักใจว่ามาซื้อแล้วไม่มีคนดูแลนะคะพี่ซาร่า confirm ว่าเฮียหนุ่มดูแลดีกว่าผัว
ดูแลกับผัว
<laughs>
ก็ต้องดูแลได้มีงานทำถ้าผมไม่มีใครมาให้ผมดูแลผมก็เหงาเงียบ
เหงาใช่ไหม
จะมีคนโทรลูกค้าโทรมาเอาโทรมาเถอะไม่ต้องเกรงใจผมจะได้มีคนคุย
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปมุมสูงให้ดูว่าที่นี่มันสวยขนาดไหน
ก็โอเคฝากไว้ด้วยแปลงนี้ให้ไวให้เร็วเหลือแค่8ไร่สุดท้ายนะครับตอนนี้ปรับพื้นที่ก็ 99% ก็เหลือถนน
เดี๋ยว เหลือ8ไร่สุดท้าย5แปลง
5แปลง8ไร่สุดท้าย5แปลง
แค่5 แปลงนะคะ8ไร่นี่คือ5แปลง
เท่านั้น แบ่งได้5แปลง
ไม่ได้8 แปลงนะ
มี ไม่ได้8แปลงนะ เพราะว่าขายไปแล้วที่มัน17ไร่ขายไปแล้ว9ไร่เนี่ยยังไม่ได้ลงเป็นทางการ 100% ลูกค้าก็มาจับจองกันแล้วกลัวไม่ได้
7 วันเฮียหนุ่มก็ขายมาแล้ว แปลงหนึ่ง7
นะครับ
วัน แปลงนี้ใช้เวลากี่วันเดี๋ยวอาจจะทำสถิตินะคะลง YouTube ไปแล้ว
ก่อนปีใหม่เนี่ยผมให้ไว้ก่อนปีใหม่
โอ้โหให้นานด้วย
เลยนะ
ให้ไว้นานด้วย
ให้ก่อนปีใหม่
โอเค
นะ
ใครอยากได้ของขวัญปีใหม่นะคะรีบอ้อนผัวอ้อนแฟนอ้อนสามีแล้วก็รีบมาซื้อซะ
มาดู ออนแฟน
อย่าลืมดูภาพ 360 องศาด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ซาร่า จะแปะไว้โพสต์นะคะ ตอนนี้นะคะพี่ซาร่าก็อยู่ตรงอ่างเก็บน้ำท่าเดือนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้น นี่เลยวิวหลักล้านมากๆ ทางโน้นนะคะเห็นไหมคะที่เป็นศาลาแล้วก็มีกังหันนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเดือนธันวาก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่คนที่อยากมาเที่ยวที่นี่เนี่ยมากางเต็นท์รวมกันค่ะ แล้วก็ฝาก TikTok นะคะของช่องพาดูที่ด้วยนะคะ แค่พิมพ์เข้าไปใน TikTok แล้วก็พิมพ์พาดูที่นะคะ ช่วยกันแล้วก็ช่วยกันกดให้ถึง 10 ล้านซับด้วยนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะครับเราพามาดูพิธีกรใส่เสื้อสีเหลืองกำลังวิ่ง พาทุกคนไปดูแปลงที่ดินด้านในนะครับ เห็นไหมครับ แปลงนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำท่าเดื่อไม่มากเท่าไหร่นะครับถ้า ทำลานกลางเต็นท์ ทำคาเฟ่หรือว่าจะทำบ้านพักตากอากาศ ยามหลังเกษียณหรือว่าจะทำเป็นธุรกิจหรือจะซื้อเก็งกำไรก็เรียนเชิญเลยนะครับ โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะครับสำหรับทำเลใกล้ภูเขาวิวธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่พิธีกรใส่เสื้อสีเหลืองกำลังจะ แปลงร่าง เป็นอะไรก็ไม่รู้นี่ เราก็ถ่ายให้ดูมุมสูงเลยนะครับ ทางเจ้าของโครงการเฮียหนุ่มนะครับใครต้องการอยากจะให้ปลูกผลไม้ก็ บอกได้นะครับ แล้วก็มีคนดูแลเป็นรายเดือน ท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่าต้นไม้ปลูกแล้วจะตายไม่มีคนรดน้ำไม่มีคนรับจ้างมีนะครับที่นี่ชาวบ้าน มารับจ้างเจ้าของโครงการก็มีรองรับ ภาพที่ท่านได้เห็นนี้เป็นภูเขาจริงครับไม่ใช่ตัดต่อหรือว่าเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นเป็นของจริง มุม360องศาล้อมรอบด้วยภูเขา แปลงด้านขวาจอขายแล้วนะครับแปลงที่8ก็คือเต็มแล้วแปลงที่9นี้เหลือไม่มากแล้วนะครับอยู่ ที่เห็นอยู่ในภาพนี้ก็เหลือไม่กี่แปลงแล้วนะครับรีบโทรมาจองโทรมาพูดคุยกันก่อนนะครับ อย่ามัวแต่ดูอย่างเดียวนะครับเพราะว่าโอกาสที่ คนที่บอกว่า ไม่ดี ก็มีแล้วก็คนบอกว่ามี น่าสนใจน่าลงทุนก็มี ฉะนั้นถ้าท่านเป็นคนประเภทที่ว่าน่าสนใจน่าลงทุนท่านต้องรีบโทร แล้วก็มาดูแปลงจริงว่ามันสวยเหมือนในวิดีโอไหมตัดต่อไหม ภาพไม่ตรงปกหรือเปล่าอะไรพวกนี้อาจแปลงข้างบนนี้ขายแล้วนะครับสีเขียวๆเนี่ย ฉะนั้นเรียนเชิญให้มาดูก่อนตัดสินใจว่ามันไม่ใช่ฉันไม่ชอบหรอกแบบนี้ ก็ลองมาดูนะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอเรายืนยันว่าถ่ายจากสถานที่จริง แล้วก็เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริงที่อำเภอด่านช้างนะครับตำบลนิคมกระเสียวนะครับอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี เรียนเชิญทุกท่านครับนี่เป็นภูเขาของจริงครับอยู่ด้านหลังแปลงที่ดิน ใครอยากจะเดินขึ้นไปหา หน่อไม้ เก็บของป่าดูกระต่ายดูเสือดูจระเข้ สิงสาราสัตว์ก็เรียนเชิญขึ้นเลยนะครับขึ้นไปบนภูเขานี่แล้วก็ลงไปที่อ่างเก็บน้ำท่าเดือด้านโน้นนะครับ ถ้าเดินก็ไม่ไกลนะครับ ระยะทางก็ไม่น่าจะเกิน600 เมตรโดยประมาณ แต่ต่อไปทางถนนลาดยางด้านบนจอนู่นนะไกล วิว360องศานะครับลมพัดดีไม่มีโรงงานนะครับเพราะโซนนี้ผังเมืองเป็นสีเขียว ก็อยากให้ท่านที่ดูจากในคลิปวิดีโอ มาสัมผัสอากาศแล้วก็มาดูของจริง มาเด็ดส้มโอกินได้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน 2565 ส้มโอพร้อมแก่นะครับแล้วก็เด็ดเอาไปรับประทานได้ มาได้เลยนะครับเฮียหนุ่มใจดี มาลดกันที่หน้าแปลงที่ดินได้มาต่อกันที่หน้าแปลงที่ดินได้ เผื่อท่าน จะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆนะครับเพราะว่าเพื่อนบ้านที่มาจองแต่ละคนก็มีทำธุรกิจหลากหลายนะครับแปลงที่ดินแปลงนี้ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณเกือบ17 ไร่นะครับถ้าพูดผิดต้องขออภัย หมุนจองเต็มหมดแล้วครับด้านบนจอนู่น อันนู้นก็เป็นโครงการที่9เต็มเรียบร้อยแล้ว แฟนคลับนะครับของเฮียหนุ่มก็จะอยู่ที่อเมริกา ออสเตรเลีย ฮ่องกง มีอยู่หลายประเทศนะครับ สำหรับคนไทยที่ไปทำงานต่างประเทศถนนสาธารณะในโครงการก็กว้างอยู่ประมาณ8 เมตรเลยนะครับ ถือว่ากว้างขวางเลย รถ10 ล้อหลบกันได้ ภาพที่ท่านเห็นนี่คืออ่างเก็บน้ำท่าเดื่อ ซึ่งเราก็ถ่ายจากสถานที่จริง ไม่ได้ตัดต่อใดๆนะครับล้อมรอบด้วยภูเขา ซึ่งอยู่ไม่ห่างแปลงที่ดิน สามารถเดินลัดเลาะมาที่อ่างเก็บน้ำท่าเดื่อได้หรือว่าไปที่โครงการได้นี่ถ่ายดู สวยไหมครับมากางเต็นท์ได้นะครับเพราะเขามีลานกางเต็นท์ให้เช่าอยู่ด้านโน้นเลยต้นไม้นะครับ ตรงไปอีกหน่อยมีลานกางเต็นท์ให้เช่าอยู่ ใครอยากจะมา กินบรรยากาศ มาชมวิวด้วยตาตนเองก็มาได้เลยครับ ย้ำอีกทีนะครับตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีมีของดีของเด็ดให้ท่านได้ มาค้นหานะครับฝากไว้ด้วยนะครับแปลงนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูกันจนจบคลิปสวัสดีครับ